สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวขายบ้านพร้อมที่ดิน นะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้าน นะครับบ้านเดี่ยว นะครับ1ชั้น นะครับซึ่งก็เป็นทรงสไตล์โมเดิร์น นะครับทรงทันสมัยเลยทีเดียวนะครับ เนื้อที่ที่ดินนะครับ1งาน34ตารางวา บอกราคาขายเลยนะครับ1,200,000 บาท นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ต่อไปนะครับ นี่ครับบ้านหลังนี้ นะครับจะเข้าไป นะครับประมาณสัก20 เมตรนะครับก็จะถึงบ้าน นะครับหลังสวยเลยนะครับ แล้วก็ถนนด้านหน้านี้ก็จะเป็นถนน เนี่ยถนน ลาดยางนะครับเป็นทางหลวงชนบทนะครับซึ่งก็ อยู่ในชุมชนนะครับ แล้วก็ห่างจากตรงนี้ไปเนี่ย นะครับ ไปที่ถนนทางหลวงแนวถนนสี่เลนคอโคนะครับเข้ามาประมาณสัก400 เมตร เนี่ยไปตรงนี้ประมาณ400 เมตรก็จะถึง นะครับ ถนนสี่เลนทางตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ส่วนไปทางนี้ก็จะไปทางชลประทาน นะครับไปทางห้วยเสนง จังหวัดสุรินทร์นะครับ ส่วนเข้าไปตรงนี้ก็จะเข้าไป ที่บ้านหลังนี้ครับเป็นบ้าน สไตล์โมเดิร์นนะครับ1ชั้นมี1ห้องนอน นะครับ1ห้องน้ำ1ห้องครัว แล้วก็1ห้องโถง นะครับเป็นบ้านที่ ทรงที่ทันสมัยนะครับ และเจ้าของนี่มีความจำเป็นต้องอยากขาย นะครับอยากขาย ก็เลยฝากให้คุณณัฐพลช่วยขายให้หน่อย นะครับด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะครับ และถนนที่ ถนนเส้นนี้ที่เดินเข้ามานี่ก็เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ตาม โฉนดนะครับหลักฐานแล้วก็เป็นถนน นะครับทางเข้าเป็นสาธารณประโยชน์นะครับใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ ไม่ใช่ถนนส่วนบุคคลนะครับเป็นถนนส่วน เป็นถนน นะครับสาธารณประโยชน์นะครับ พอมาถึงตรงนี้นี่ก็จะเลี้ยวขวา นะครับเลี้ยวขวาก็จะมาเจอบ้านหลังสวยนี่ครับ บ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ เนื้อที่1งาน เนื้อที่1งาน34ตารางวา นะครับด้านหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับแล้วก็ยกสูงเนี่ยดินก็ยกอยู่ที่ประมาณสัก นะครับ100นะครับ 1.50 เมตรนะครับตรงนี้ นะครับบริเวณที่ดินของเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ไปทางทิศตะวันตก นะครับเดี๋ยวผมจะขอเชิญทุกท่าน นะครับไปชมพื้นที่ก่อนนะครับ พื้นที่บริเวณพื้นที่ของ นะครับบ้านและที่ดินแปลงนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีพื้นที่เหลืออยู่ทางทิศตะวันตกในจำนวนมากเลยทีเดียว นะครับสามารถที่จะมานะครับปลูกเป็นพืชผักสวนครัว นะครับหรือจะมาสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งก็ได้นะครับเพราะพื้นที่นั้นเหลือเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ ซึ่งก็ทางข้างหลังนี่ก็ถมแล้วนะครับเนี่ยถมแล้วเรียบร้อย นะครับ เป็นพื้นที่อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลคอโค นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ และด้านหลังนี่ก็เนี่ยมาถึงรั้วเนี่ย รั้วปูนตัวนี้นะครับ รั้วปูนตัวนี้แล้วก็ไปทางนั้น แล้วก็ยาวไปทางทิศเหนือแล้วก็ไปถึงต้นไม้ นะครับใหญ่ๆนู่นเลยครับ แล้วก็ เลี้ยวขวาไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยบ้านหลังนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเป็นบ้านหลังสวยเป็นบ้านใหม่ นะครับซึ่งเจ้าของก็ นะครับมีความจำเป็นนะครับอยากจะขาย นะครับเพิ่งสร้างเสร็จนะครับได้ไม่นาน นะครับ ก็ เป็นบ้านที่อยู่ในชุมชนนะครับมีเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนเนี่ยครับเพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนแล้วก็ นะครับอยู่ตรงนี้แล้วรับรองว่าไม่เหงาแน่นอนนะครับ ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถง นะครับเนื้อที่1งาน34ตารางวานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมพื้นที่ด้านในนะครับ อันนี้คือพื้นที่ด้านหน้า ของบ้านหลังนี้นะครับ ถือว่าทาสีได้ลงตัวสวยงามนะครับ ในด้านหน้าก็จะเป็น ลักษณะระเบียงด้านหน้านะครับ เป็นชานนั่งเล่น นะครับอากาศเย็นๆนะครับ ในบ้านหลังนี้เนี่ยโงเห้งดีมากนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกด้วย นะครับเนี่ยผมขออนุญาตพาทุกท่านไปชม พื้นที่ด้านในนะครับ อาจจะรกนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับไม่มีการจัดฉากนะครับเอาแบบ ของจริงเลยนะครับเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับก็การทาสีก็เย็นตานะครับ ทาสีก็เย็นตาสวยงามนะครับ เข้ามาแล้วเย็นสบายเหลือเกินนะครับนี่ก็คือห้องโถง นะครับทางทิศตะวันตกนี่ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ พอดีว่าเจ้าของ นะครับก็ค่อนข้างจะมี <laughs> นะครับข้าวของเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับตรงนี้ นะครับก็วางไว้นะครับก็คงจะไม่เป็นไรนะครับ รีวิวตามสภาพความเป็นจริงนะครับนี่คือห้องนอน ห้องนอนนั้นใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยห้องนอน นะครับแล้วก็ติดม่านอย่างสวยเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับติดตรงนี้นะครับ ติดม่านแล้วก็หน้าต่างก็จะมีอยู่4จุดนะครับ แล้วก็เป็นห้องโถง ขนาดใหญ่เลยนะครับเป็นห้องนอนที่ ก็จะเป็นห้องนอนที่เป็นขนาดใหญ่ นะครับถ้าเราจะมากั้นห้องตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย ตรงนี้มาเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับแล้วก็ตรงนี้มาทำอีกห้องหนึ่งก็จะเป็น2ห้องได้ นะครับแล้วก็มีห้องครัวมีห้องโถง อย่างชัดเจนนะครับ ส่วนห้องน้ำก็จะมีอยู่ด้านนอกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเข้าห้องน้ำก็จะมีด้านนอก นะครับแล้วก็มีที่จอดรถนะครับสามารถจอดรถได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์นี่ก็ นะครับเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ นะครับ แล้วก็เข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับเป็นโรงรถอย่างดีเลยทีเดียว นะครับ ทางทิศเหนือเอกก็จะมีห้องน้ำ ในตัวประตูออกจากบ้านมาก็เนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยออกมาตรงนี้ก็จะเจอห้องน้ำ เนี่ยครับห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ โอ้สุขภัณฑ์เนี่ยจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับมีพร้อมทุกอย่างนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับมีชักโครกมีหมดเลยนะครับตรงนี้ เนี่ย ในกับพื้นที่ด้านหลังตรงนี้ก็นะครับยังเหลือเยอะเลยครับที่ดิน นะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ย นะครับหนึ่งงาน34ตารางวา ขายพร้อมบ้านนะครับสไตล์โมเดิร์นเป็นบ้านหลังใหม่เลยนะครับ ซึ่งก็มี1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงแล้วก็มีที่จอดรถนะครับ ก็เนื้อที่1งาน34ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ถมแล้วเรียบร้อยนะครับยกสูงประมาณ 1.5 นะครับ 1.5 เมตรด้านหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ในการเข้าออกก็สะดวกสบาย นะครับมีเพื่อนบ้านชัดเจน ประชาชนสนใจก็ติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 099-280-1729 วันนี้ขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับใจดีใจดีนะครับวันนี้ให้เกียรติณัฐพล นะครับได้มีโอกาสมาทำการรีวิวแล้วก็มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลาง ในการซื้อขายบ้านหลังนี้ต่อไปสนใจก็โทรมา วันนี้ขอบคุณมากๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ